สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ อากาศสดใส ท้องฟ้าแจ่มใสไม่หนาวธัญญาเลยพาคุณผู้ชมมาช้อปปิ้งที่ Walmart นะคะ ของทุกอย่างราคาถูกมาก ไม่แพงเลยเป็นขวัญใจนักช็อปในราคาประหยัดนะคะ วันนี้ธัญญาก็เลยจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่ห้างนี้เราจะมาซื้อของ ซึ่งห้างเนี้ยอยู่ไม่ไกลจากบ้านธัญญานะคะ แล้วก็มีข้าวของเยอะจริง ๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเยอะแค่ไหนนะคะ เข้าไปเลยค่ะคุณผู้ชม โอเค ไปกันค่ะ โอ้ อุ้ยรถเข็นไม่มีเลยอ่ะ เดี๋ยว I gonna go get รถเข็น ธัญญา go get รถเข็น รถเข็นหมดเดี๋ยวธัญญาจะเอารถเข็น เกลี้ยงเลยเพราะว่าวันนี้คนเยอะนะคุณผู้ชม ธัญญาก็เลยจะมาเอารถเข็นข้างนอก ก็ยังไม่ได้ฆ่าเชื้อโรคแล้วค่ะ ก็หยิบไปทั้งอย่างนั้นเดี๋ยวเราล้างมือเอานะคะ ตอนนี้เราก็มาพร้อมรถเข็นนะคะ เนี่ยเสื้อผ้าออกกำลังกายชุดละตัวละ9 เหรียญ เห็นไหมคุณผู้ชมแล้วก็เนื้อผ้าดีด้วย โหเห็นแล้วก็อยากซื้อนะเนี่ย นี่กางเกงขาสั้นออกกำลังกายธัญญาก็ซื้อยี่ห้อนี้ คุณผู้ชมดู 12 เหรียญซึ่งหาไม่ได้นะคะ นี่เท่าไหร่ดูสิ23ถูกอ่ะ เนี่ย15 เหรียญคุณผู้ชมเนื้อผ้าบาง ใส่สบาย แต่ปัญหาก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเขาขายหมดเร็วมาก นี่นะคะธัญญาเอาไปตัวหนึ่งดีกว่า ธัญญาจะซื้อของที่เฉพาะธัญญาใช้เท่านั้นในช่วงนี้นะคะ อย่างเช่นเสื้อผ้าออกกำลังกายธัญญาใส่ทุกวันธัญญาก็จะซื้อ เราพยายามตัดของที่ไม่จำเป็นออกไป เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเศรษฐกิจไม่ดีต้องประหยัดเงินนะคะ น่ารักอะไว้ใส่วันคริสต์มาส สีสันโอ้โห แต่ใส่ได้คือใส่ได้แค่วันเดียวคือวันคริสต์มาส Walmart เนี่ยจะขึ้นชื่อเลยว่าเป็นร้านที่ขายของถูกนะคะ ก็จะเป็นขวัญใจของคนหลาย ๆ คนเลยทีเดียวนะคะ รวมทั้งตอนหลังเนี่ยก็เป็นขวัญใจของธัญญาด้วย เพราะว่าที่ Walmart สาขาเนี่ยของเยอะ ธัญญาก็เลยชอบ ลูก cute นี่ก็น่ารัก อย่างเสื้อหนาวแบบนี้คุณผู้ชมแคลิฟอร์เนีย 13 เหรียญ หาที่ไหนได้ เฮ้ย นี่น่ารักอ่ะ คุณผู้ชมดูดิ แคลิฟอร์เนีย มีอีกแผนกหนึ่งซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของธัญญามากเลย คือธัญญามาค้นพบว่าชุดนอนที่ Walmart เนี่ยนิ่มแล้วก็ใส่สบายมากๆ ราคาชุดละแค่ประมาณ 10 เหรียญเองคุณผู้ชม นี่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 อันเนี้ยคือทั้งชุด 10 เหรียญคุณผู้ชมดูเอา ไม่ใช่ 16 นะท้าพิสูจน์ 10 เหรียญเท่านั้นคุณผู้ชมดู อุ้ยน่ารักอ่ะ ดูดิแล้วผ้านิ่มมากเลยคุณผู้ชมขา ขายหมดเร็วมาก แป๊บๆหมด วางแป๊บๆหมดเนี่ยแล้วจะมีไซส์ตั้งแต่เล็กจนถึงใหญ่มากๆแบบ 3XL คุณผู้ชมดูดิ คู่ละ10 เหรียญเห็นไหมคุณผู้ชม เนี่ย10 เหรียญคุณผู้ชม ถูกสุดๆเลยอะ ท่าทางจะใส่สบายด้วยอะดูว่าถูกขนาดไหน ดำเฮ้ยดำสวยอะ รองเท้าแตะโอ้ my god ใส่ในบ้าน คุณผู้ชมแผนกที่ธัญญาชอบอันนึงก็คือแผนกนี้มีผ้าขายนะคะธัญญาจะชอบมาซื้อผ้าที่นี่เขาจะตัดผ้าขายเป็นหลาๆราคาหลาละ4 เหรียญเองคุณผู้ชม4 เหรียญ44 เซนต์ก็ประมาณแต่ธัญญาคิดตังค์ไว้ให้คุณผู้ชมดูนะคะเห็นไหมคุณผู้ชมคะ เยอะแยะเต็มไปหมด ดำขาว อันนี้ไม่เอาดีกว่า ลายดอก2 หลา2 เหรียญ หาที่ไหนได้ ถูกมากๆธัญญาจะชอบซื้อบางทีซื้อไปธัญญายังไม่ได้เย็บเลย ขายสี ขายทุกอย่าง จะไม่ให้ธัญญายก Walmart เป็นขวัญใจคนล่าสุดของธัญญาได้ไง ในเมื่อ Walmart มีของครบขนาดนี้นะคะ670เกือบ700 เหรียญดูจอคุณผู้ชมจอถูก ทุกอย่างถูกหมด ธัญญาอยากเล่นเป็นมากเลย148 เหรียญนะคะคุณผู้ชมของขวัญปีใหม่ โอ้ยหนักมาก สีก็มีขายนะคุณผู้ชม แล้วก็จะถูกกว่าร้าน DIY ทั่วๆไปด้วยนะคะ Walmart นี่ถูกทุกอย่างถูกหมด เห็นไหมคะ เนี่ยจะลองซื้ออันนี้ไปอันหนึ่ง นะคะไฟ มีทุกอย่าง มากของเด็กเยอะมากๆคุณผู้ชมนี่ก็เป็นแผนกของเด็กนะคะ โอ้โห เนี่ย จักรยานคุณผู้ชมเห็นไหม อุปกรณ์ของผู้ชายนะคะสำหรับผู้ชายปั๊มกุญแจก็มีนะคะคุณผู้ชม ด้านขวานี่ก็เป็นอุปกรณ์แคมปิ้ง ชมเห็นไหมเนี่ยอุปกรณ์แคมปิ้งคุณผู้ชมดูนะกระทะเหล็ก สำหรับพวกคนที่รักกันแคมปิ้งนะคะเต็นท์ ที่นอนเครื่องออกกำลังกาย ดัมเบลมีแต่อันเล็กๆอันใหญ่ไม่มีเลยขายหมดเกลี้ยงเลยเพราะคนออกกำลังกายที่บ้านนะคุณผู้ชมคนก็จะมาซื้อกันไป เห็นไหมคะ สิ่งที่ธัญญาอยากได้คืออะไรรู้ไหมคะโรลเลอร์สเก็ตรองเท้าสเก็ตธัญญาอยากได้ แต่ว่าไม่มี ไม่เห็น มาได้ไงเนี่ย ใครเปลี่ยนใจ ผู้ชมดู โอ้โหจากัวได้ท่อนนี้ไปนี่ น่ารักมากๆเลยอะ ซื้อให้จากัวดีกว่า ของขวัญจากัว ของขวัญจากัว ดูน่ารัก เสื้อหมาที่ธัญญามาซื้อเขาคราวที่แล้วใส่ไปมีคนถามว่าซื้อจากที่ไหน เบอร์ L น่ารักอะ นี่คุณผู้ชมดูตัวละ5 เหรียญเท่านั้นเองคุณผู้ชมค่ะถูกมากๆ Dog Toy ต้องซื้อให้เป็นของขวัญหน่อยละ น่ารักอ่ะ ซื้อให้จากัวดีกว่าน่ารักกว่า เอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ดีกว่า จากัวนี่ต้องเล่นแบบนี้เนี่ย ถ้าทางจะเข้าท่ากว่านะเหมาะสำหรับจากัว คุณผู้ชมดูของในห้องน้ำเหรียญก็กว่า ถูกมากๆนี่นะคะคุณผู้ชมมีทุกอย่างจริงๆ แต่ เวลาสกปรกเปลี่ยนได้คุณผู้ชม6 เหรียญเฮ้ยสีดำสวย อยากได้เล็กๆแบบเนี้ย วันนี้ดีอ่ะ เหมือนที่ธัญญาใช้แต่เป็นใบเล็ก16 เหรียญ นี่จ้ะ พวกไมโครเวฟสไตล์แบบนี้คุณผู้ชมสวยมากเลย59 เหรียญ แบบ วินเทจคุณผู้ชมค่ะสีขาว โอ้โหนี่ถ้าเกิดอันนั้นพังธัญญาจะมาซื้ออันนี้เลยน่ารักมากๆเลยค่ะ เขียงยังอุตส่าห์สวยเลย เขียงนี้ก็20 เหรียญ ใหญ่มากๆนี่เท่าไหร่อ่ะ19ผ้ากันเปื้อน Holiday Cute พวกหมอนพวกนี้นะคะก็ใบละประมาณ12 เหรียญ14 เหรียญนิ่มมากอุ๊ยอันนี้สวยนิ่ม แพ็คคู่ ไปดูใบนี้สิ ใบนี้น่ารักอะ ใบนี้19 เหรียญ มีทุกอย่าง คุณผู้ชมดูเบาะรองนั่งนี่นะคะ ที่ธัญญาซื้อไปติดที่บ้านธัญญาเนี่ยเบาะละแค่5 เหรียญเองอะคุณผู้ชมขา ธัญญาซื้อไปอีก2 อัน เพราะว่าสีดำนี่มันจะหมดเร็วมาก cute อ๋อนี่อันหนึ่งอันนี้อันหนึ่ง เจอสีนี้ถูกใจกว่าสีเทา เพราะอันนั้นไม่ค่อยเท่าไหร่สีเทาสีนี้เก็บ สวย น่ารักดีไว้ใส่ชั้นคุณผู้ชมเอ้ยอันนี้สวยกว่า เรียบๆสีดำอันเล็ก ดู น่ารักอ่ะ คุณผู้ชมดูนี่นะตะกร้าน่ารักไหม6 เหรียญเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชมขา สวยมากๆเลยอ่ะ เอาไป เหรียญกว่าเองอ่ะ18 อันถูกบริการเจาะหูด้วยนะคุณผู้ชม จิวเวลรี่ไหนดูซิ ทอง 10K Walmart ก็ยังมีจิวเวลรี่ขายแต่จะเป็นเกรดประมาณแค่ 10K นะคะนี่น่ารักมากๆเลยเขียนว่าอะไรอ่ะ118นี่ก็เป็นแผนกเสื้อชั้นในนะคะมียี่ห้อ Maiden From ด้วยนะคะจ็อกกี้ เดินดูไปทั่วๆเรื่อยๆเสื้อนางพยาบาล ที่ใส่ทำงานเกี่ยวกับพวกพยาบาลก็จะใส่แบบนี้15 เหรียญคุณผู้ชม นิ่มมาก ไซส์ M 12 เหรียญคุณผู้ชมโห น่ารักอ่ะ6 เหรียญ6 เหรียญไปดูกันไปดูกัน ซื้อฝาก KJ ดีกว่า ซื้อไปฝาก KJ ตอนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าประมาณแบบคริสสำหรับใส่วันคริสต์มาสเยอะนะคะ เอาไปสักตัวไหมไปใส่วันนั้นนี่ไม่มีไซส์น่ะคุณผู้ชมไอ้อย่างที่ชอบก็ไม่เหลือ น่ารักอ่ะมีกระเป๋าไหม อ๋อ M อันนี้สวยอ่ะ น่ารักเนอะ Here the sheer 10 เหรียญคุณผู้ชม โอ้ย my god คุณผู้ชม น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ cute เสื้อผู้ชายคริสสำหรับคริสต์มาสสวยๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมขาดูดิตัวละแค่6 เหรียญเท่านั้นเองอะค่ะ ถูกมาก แต่ว่าไม่มีไซส์เหลือแต่ไซส์ใหญ่ ๆ นะคะ น่ารักอะ ถูกมาก เออ เดี๋ยวดูสิ 13 เหรียญนะคะ เขาคือใคร เขาบอกว่าถ้าคุณสามารถอ่านอันนี้ออกแสดงว่าคุณยืนใกล้ ดู เขาบอกว่าฉันทำงานหนัก เพื่อที่จะให้หมาของฉันมีชีวิตที่ดี ดู น่ารักอ่ะ แต่มีแต่เบอร์เล็ก เบอร์ S หมดเลย น่ารัก เนี่ยคุณผู้ชมขาดูสิคะ 16 เหรียญ สีขาวน่ารักกว่า ถูก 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 และถูก น่ารักอ่ะอมนวดคอได้ด้วยอ่ะ เฮ้ย 10 เหรียญเลยเป็นรองเท้าใส่เข้าไปแล้วนวดเท้าได้ แต่คุณผู้ชมคะเขายังมีแผนกต้นไม้ด้วยนะคะ เดี๋ยวธัญญาจะพาคุณผู้ชมไปดูแผนกต้นไม้ เฮ้ย ต้นคริสต์มาส 5 เหรียญ แต่ต้อง เฮ้ย โห หมอนคริสต์มาส 5 เหรียญเองอะคุณผู้ชม ไม่ต้องเย็บให้เมื่อย โอ้ยอ๋อแต่นี่มันเป็นแบบ outside outdoor ช่อง check out คนน้อยอะตอนนี้ธัญญาก็กำลังจะ check out นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อที่รถนะคะคุณผู้ชม หลังจากที่ธัญญาออกมาตอนนี้คิวยาวเลยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ คิวยาวมากๆ โชคย่าเข้าไปใน Walmart เที่ยง ตอนนี้ธัญญาออกมา3:30ซึ่งแบบธัญญาอยู่นานมาก ถ่ายคลิป ตอนนี้ธัญญาจะรีบกลับบ้านแล้ว งั้นธัญญาขอปิดคลิปวิดีโอตรงนี้นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมได้เห็นแล้วว่า Walmart ที่นี่นะคะ เป็นยังไงนะคะ แล้วก็คงสนุกสนานกับการช้อปปิ้งนะคะธัญญาลาไปก่อนนะคะ วันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ